สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 115 ประจำวันศุกร์ที่ 15 เมษายน 2565 ตอนแชร์หนังสือ The Magic of Thinking Big คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พนาเศรษฐพงศ์ครับ วันนี้จะลองของใหม่หน่อยครับ คือผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเรื่องหนังสือที่ผมเคยอ่านและคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะหาเรื่องอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ หนังสือที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ชื่อว่า The Magic of Thinking Big นะครับ หรือชื่อในฉบับแปลไทยเนี่ยก็คือคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก เขียนโดยเดวิด เจ ชวอร์ตส์นะครับ ซึ่งเป็นนักเขียนและศาสตราจารย์ชาวอเมริกัน มีชื่อเสียงมากเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนฉบับภาษาไทยนั้นเรียบเรียงโดยดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนะครับ จำหน่ายโดยสำนักพิมพ์ C1 หน้าปกเนี่ยจะเป็นพื้นแดงอักษรขาวนะครับ หรือไม่ก็พื้นขาวอักษรแดง พ่อผมเนี่ยเคยซื้อฉบับภาษาไทยให้เมื่อตอนที่ผมเรียนมัธยมนะ หนังสือเล่มนี้พิมพ์ออกมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ ผู้เขียนนั้นเขียนออกมาตั้งแต่ปี 1959 นั่นก็คือมากกว่า 60 ปีแล้วนะครับ แต่จนถึงทุกวันนี้หนังสือเล่มนี้ก็ยังหาได้ตามแผงหนังสือ คือโดยปกติเนี่ยเรามักจะเจอว่าหนังสือวรรณกรรมนะครับจะมีการพิมพ์ซ้ำเรื่อยๆนะครับและยังมีคนอ่านอยู่เสมอแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนาน แต่หนังสือทำนอง self help นะครับหรือพัฒนาตัวเองเนี่ยมักจะหายไปตามกาลเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่หนังสือเล่มนี้ยังยืนหยัดอยู่บนแผงได้เนี่ย จนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับว่าเนื้อหานั้นอมตะขนาดไหนนะครับ โดยหลักๆนะครับสิ่งที่หนังสือสื่อก็คือว่าให้เราคิดใหญ่ไว้ก่อนนะครับ คือตั้งเป้าไว้สูงๆเลยนะครับ สูงยิ่งกว่าที่เราคิดว่าจะเป็นไปได้จริงนะครับเพราะว่านั่นน่ะคือแนวทางสำคัญที่จะช่วยให้เราทำงานใหญ่ได้สำเร็จ ฟังดูเผินๆนะครับอาจจะเหมือนแนวคิดแปลกๆที่บางคนเคยได้ยินนะครับอารมณ์ประมาณแบบคิดให้เยอะๆแล้วความคิดของเราจะสะท้อนจักรวาลกลับมาเป็นเรื่องจริงอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ที่จริงแล้วน่ะไม่ใช่นะครับประเด็นสำคัญของผู้เขียนน่ะก็คือว่าคนเรานั้นน่ะมักจะจำกัดกรอบความคิดของตัวเองเอาไว้โดยไม่รู้ตัวนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเรามีความสามารถที่จะคิดหาหนทางได้มากมายเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนะครับ แต่ความสามารถในการคิดที่ว่าเนี่ยจะถูกจำกัดเอาไว้โดยมุมมองของตัวเราเองนะครับ คือเมื่อไหร่ที่เรามีมุมมองว่าเราทำอะไรไม่ได้มากนะครับเป้าหมายก็วางเอาไว้ต่ำเมื่อนั้นสมองของเราก็เหมือนกับติดกรอบคิดอะไรก็ไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเรามีมุมมองใหม่นะครับ คือวางเป้าหมายให้ใหญ่เหมือนกับชื่อหนังสือบอกนะครับเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถบรรลุเป้าหมายใหญ่นั้นได้จริงเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ยสมองของเราเนี่ยก็จะเหมือนถูกปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นคิดหาหนทางวางแผนตามที่จำเป็นนะครับแล้วเราก็จะสามารถทำตามเป้าหมายนั้นได้จริง ผมเองเนี่ยได้ใช้แนวคิดในหนังสือเนี่ยทั้งการเรียนการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนเวทมนต์ครับคือตอนที่เราเชื่อว่าเราทำไม่ได้แล้วเราวางเป้าไว้ต่ำเนี่ยคิดยังไงมันก็คิดไม่ออกครับ แต่พอลองวางเป้าหมายให้สูงขึ้นแล้วคิดตามว่าจะทำยังไงให้ได้ตามเป้าเท่านั้นแหละ ไอเดียต่างๆเนี่ยมันก็ปราดเปรื่องขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ แก่นของหนังสือเนี่ยมีแค่นี้นะครับ แต่ว่าในตัวเล่มนะครับมีตัวอย่างและรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายนะครับ ทั้งในแง่การใช้ชีวิตปกติทั้งในแง่ การทำงานทั้งในแง่การเรียนหรือแม้กระทั่งในแง่การแบบดำเนินธุรกิจนะครับ โดยตัวผมเองส่วนตัวนะครับผมมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมมากที่สุดแล้วนะครับ และเมื่อไหร่ที่มีโอกาสให้ได้ซื้อหนังสือฝากผู้อื่นนะครับเช่น อย่างในคาบสุดท้ายของวิชาที่ผมสอนนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่1เนี่ย ผมก็จะซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเล่นเกมกันนะครับเพื่อชิงรางวัลแย่งหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำมากๆนะครับใครยังไม่เคยอ่านเนี่ย แนะนำว่าไปลองหามาอ่านกันนะครับหาได้ไม่ยากตามแผงทั่วไปนะครับ ใครมีโอกาสได้ซื้อของฝากให้คนอื่นนะครับ ก็ลองพิจารณาหนังสือเล่มนี้ดูครับ มาปลดล็อกสมองกันครับผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่ๆครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ